สกินแคร์ถูกและดีใช้ The Ordinary ตามนี้ผิวเด้งฉ่ำขึ้นแน่นอน ฮัลโหล มาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาแชร์นะคะสกินแคร์ routine จากแบรนด์ The Ordinary ที่หลายคนน่าจะเคยรู้จักแล้วก็ได้ยินกันอยู่แล้ว เพราะเป็นแบรนด์สกินแคร์นะคะ ที่เน้นในเรื่องของคุณภาพในราคานะคะ ที่จับต้องได้ ใครนะคะที่อยากจะมีผิวแข็งแรงสุขภาพดี ต้องดูคลิปนี้ให้จบด้วยสกินแคร์สี่ routine สี่ step ที่วันนี้จะมาแชร์กันค่ะ Step หนึ่ง ล้างหน้าให้สะอาด เริ่มต้นผิวสุขภาพดีด้วย Squalane Cleanser ตัวนี้มี Squalane บวก Fatty Acid Esters ขจัดเมคอัพและสิ่งสกปรกได้ดี แต่ยังคงความชุ่มชื้น Cleanser ตัวนี้เป็นเนื้อบาล์มเปลี่ยนเป็นน้ำมันเมื่อสัมผัสผิว ละลายเมคอัพได้ง่าย ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ทิปง่ายๆนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวแห้ง Step สอง เติมความชุ่มชื้น บวกกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวด้วย Saccharomyces Ferment สามสิบเปอร์เซ็นต์ Milky Toner ซึ่งมีตัวของ Saccharomyces Ferment Filtrate โปรไบโอติกที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว พร้อมกับ Amino Acid และน้ำตาลโมเลกุลเล็ก ช่วยให้ผิวนุ่มลดการระคายเคืองต่างๆ ทิปนะคะ แนะนำให้ใช้กับสำลีเช็ดเบาๆ หรือเทลงมือ เพื่อทำให้ตัวนี้สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้เลย Step สาม บำรุงลึกฟื้นฟูผิวด้วย Multi Peptide บวก เอช เอ Serum ตัวนี้มี Matrixyl สามพัน Argireline แล้วก็เปปไทด์ที่สามารถช่วยลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวนะคะ ดูเด้งกระชับขึ้น พร้อมด้วย Hyaluronic Acid Complex สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำให้ผิวฉ่ำวาวแต่ไม่มัน ทิปนะคะทาหลังโทนเนอร์ รอให้เซรั่มซึมก่อน ค่อยลงตามด้วย Moisture Step ที่ สี่ ล็อกความชุ่มชื้น ป้องกันผิวแห้งลอกด้วย Natural Moisturizing Factor บวก เอช เอ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลักของ Natural Moisturizing Factor ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมนี้นะคะ คล้ายโครงสร้างของชั้นผิวค่ะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิว พร้อมด้วย Amino Acid Ceramide แล้วก็ เอช เอ ฟื้นฟู Skin Barrier ช่วยลดการสูญเสียน้ำ ทิปนะคะ แนะนำทาหลังเซรั่มทันที เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น ใช้ครบ สี่ ตัว ผิวจะอิ่มฟู อิ่มน้ำ เด้งฉ่ำ ชุ่มชื้นและแข็งแรงขึ้นแน่นอน เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่าย หากใครนะคะเคยใช้ตัวไหนหรือว่ามีสกินแคร์ routine เด็ดๆ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องสวยศาสตร์ Society แห่งนี้นะคะ ให้เรื่องผิวๆกลายเป็นเรื่องจิ๋วๆแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย